ต่อไปนี้นะครับเป็นมายากล เป็นไพ่ใช้เป็นชิ้นๆ เรียกว่า The Pocket Trick นะครับ ไพ่ธรรมดาสี่ใบมีสีแดงกับสีดำวางไว้สลับกัน แล้วผมจะเอาสีวางไว้สลับกันเป็นแดงดำแดงดำอย่างนี้ หลังจากนั้นนะครับพอผมเขย่าปุ๊บไพ่ทั้งหมดสี่ใบ ที่วางขยับมันจะกลายเป็นแยกสีออกจากกันได้ แบบนี้เลยครับ เคล็ดลับก็คือ ต้องลองย้อนกลับไปดูในคลิป ดั้งเดิมที่ผมเคยสอนไว้นะครับ การนับ เอ็ม ซี เขา การนับ เอ็ม ซี เขาก็คือการนับไพ่หลอกนะครับ อันนี้ผมจะแบบคร่าวๆ นับ เอ็ม ซี เขาหรือว่านับไพ่สี่หลอกก็คือแบบนี้ครับ นับ ไม่ให้เห็นใบที่สามที่หงายแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ เพราะว่าใบที่สามจะถูก อยู่ด้านล่าง วิธีเล่นนะครับ ทำอย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ วางสีแดงดำแดงดำไว้แยกออกจากกัน หลังจากนั้น รวบเข้าหากัน นับ เอ็ม ซี เขาหนึ่งครั้ง หนึ่ง สอง สาม และใบท้ายสุดเอาวางไว้ด้านล่าง มันก็จะถูกแยกออกจากกัน คราวนี้ถ้าหากผมทำแบบหงายก็จะเป็นแบบนี้ท่านจะเห็นได้ชัด แดงดำแดงดำ รวบเข้าหากัน นับ เอ็ม ซี เขาหนึ่ง สอง สาม แล้วใบสุดท้ายใบที่สี่ วางไว้ด้านล่าง เมื่อแจกออกมา มันก็จะถูกแยกออกจากกัน อันนี้เป็นทริคที่แวบแวบขึ้นมานะครับ ง่ายๆสำหรับการเล่น เอ็ม ซี เขา ลองกลับไปดูในลิงก์ ที่เคย สอนผ่านมานะครับ